รู้จักพลอยอัยดาภรรยาสุดที่รักกันกันตถาวร โปรไฟล์ไม่ธรรมดาสวยรวยเก่งครบเครื่องพาส่องธุรกิจเงินล้านกว่า สิบ บริษัท เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังนักแสดง พิธีกรชื่อดังกันกันตถาวร ได้ถูกจับกุมตัวเนื่องจากพัวพันกับคดีดิไอคอนกรุ๊ปถูกฝากขังรอสอบสวนที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพด้านพลอยอัยดาภรรยากันกันตถาวร ก็ได้มีการเคลื่อนไหวโดยทำการปิดคอมเมนต์ภายในอินสตาแกรมส่วนตัวหลังถูกชาวเน็ตจี้ถามปมดิไอคอนกรุ๊ปรัว ฮ่าฮ่า ทั้งนี้พลอยอัยดายังไม่ปรากฏชื่อถูกกล่าวหาหรือถูกแจ้งความร้องทุกข์ในคดีที่เกี่ยวข้องกับดิไอคอนกรุ๊ปแต่อย่างใด อ่านข่าวเพิ่มเติม ภาพประกอบ วันนี้ข่าวสดออนไลน์พาทุกคนทำความรู้จักพลอยอัยดาภรรยาสุดที่รักกันกันตถาวร โปรไฟล์ไม่ธรรมดาสวยรวยเก่งครบเครื่อง ประวัติพลอยอัยดา พลอยอัยดา กันตถาวร นามสกุลเดิม ศรีมูลตรี เกิดวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุ สามสิบสี่ ปี พื้นเพเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเส้นทางรักพลอยอัยดาแต่งงานกับกันกันตถาวร จุดเริ่มต้นความรักของพลอยอัยดาและกันกันตถาวรเริ่มจากการที่ทั้งคู่ต่างก็เป็นเพื่อนของนางเอกสาวบีมาติกา โดยวินาทีที่ต้นรักออกดอกคือตอนที่ทั้งคู่เจอกันที่งานปาร์ตี้ซึ่งกันเป็นฝ่ายจีบก่อนด้วยการขอเบอร์โทรศัพท์และคบกันในที่สุดพลอยอัยดาแต่งงานกับกันกันตถาวรเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่โพทาไลเซอร์ปาปาคาหลังจากที่คบหาดูใจกันมา เจ็ด ปี ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคนคือน้องพร้อมและน้องพราว